ดึงดูได้รากไหม ไม่ได้ราก เพราะมันมาจากตอรากนั่น เอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยง
ดูของห้องอย่างนั้นเนาะ
อ้าว จับไปแอะยืนขึ้น อ้าวถ่ายภาพ อ้าว จะเก็บมะม่วง ลูกนี้
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเอาเอาเนี่ย
ให้ตะวาด
อันนี้บันทึกไว้
อ๋อ
กิน
สักพักหนึ่งนะครับ
เป็นวิดีโอใช่ไหมคะ
อันนี้ถ่าย
นี่มาทางนี้ ทำหนังก็ไม่เป็น เนี่ย หลุมอยู่โน่น ต้นอยู่นี่ เอาไม่ต้องไปถ่ายหลุม จะบอกว่าหลุมมันอยู่โน่น แล้วก็ต้นเนี้ยเพิ่งเอามาจากที่ลงรถ ลงจากรถตั้งไว้แล้วมาตั้งตรงนี้ชื่อมะม่วงพร้าว เนี่ยมะม่วงพร้าว แล้ว เนี่ย ปลูกยังไม่เสร็จ แต่จะตัดให้กินก่อนเลยเอา กิโลกว่า ยังไม่ถึงสอง พันมันอะสองสามโลนู่น แต่อันเนี้ยก็แก่บ้างแล้วล่ะ ออกหมดยัง อันบนเขาก็ออกแล้วใช่ไหม เดี๋ยว อันนี้มัน พันเดียวกันหรือเปล่า บางทีแกก็ใส่สองสามพันเอาเดี๋ยวค่อยเอาออก อันนี้มันอยู่ต่ำเอานี่ก่อน
พันธุ์เดียวกันค่ะแกติดป้ายว่ามะพร้าวหมดเลยค่ะ
บางต้นก็จะมีห้าพันก็มี เอาละจบแล้วหนังถ่ายต่อก็แล้วแต่